วัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง YouTube น้องโอมกินแซบนะครับ ไม่รู้ว่าจะแซบแค่ไหน เรามาลองกินกันเลยฮู้แซบไหมแซบกินนี่ด้วย
กินผักด้วย
กินโอวัลติน กินโอวัลตินหนึ่งสองแซบเราก็มากินกับอะไรเนี่ย กินกับมาม่านะ ไม่รู้ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะ เส้นยาวมาก เส้นยาวมากอู้หกเลยสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ อยากให้น้องโอมกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ โอเคไหมน้องโอมมาลาทุกคนก่อนเร็วๆ บ๊ายบายเงยหน้าขึ้นมาดีๆ อร่อยไหม
อร่อย